สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะในคลิปนี้เราจะมาสอนในเรื่องของคำสันธานเจ็ดคำนะคะที่เจอบ่อยนะคะคำแรกก็คือคำว่า因为所以因为所以ซึ่งแปลว่าเพราะว่าดังนั้นนะคะคำที่สอง可是但是可是但是แปลว่าแต่ว่านะคะคำที่สาม虽然虽然แปลว่าถึงแม้ว่าต่อไปนะคะ而且而且แปลว่าอีกทั้งยังและอะไรด้วยนะคะต่อไป如果如果แปลว่าถ้าหากต่อไปค่ะ一边一边แปลว่าทำอะไรไปด้วยแล้วก็ทำอะไรไปด้วยนะคะต่อไป然后然后แปลว่าหลังจากนั้นนะคะเราไปดูกันเลยค่ะคำที่หนึ่งนะคะ因为所以แปลว่าเพราะว่าอะไรดังนั้นจึงเกิดอะไรขึ้นจะเป็นคำสันธานประเภทบอกเหตุและบอกผลนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ为什么不坐电梯为什么不坐电梯ทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ล่ะ是因为电梯坏了是因为电梯坏了เพราะลิฟต์มันเสียนั่นเอง坏แปลว่าเสียนะคะ是因为ก็เพราะว่าเป็นเพราะว่าเพราะว่าด้านบนเนี่ยถามว่า为什么ทำไมเป็นสาเหตุใช่ไหมคะแล้วก็是因为เป็นเพราะว่า电梯ก็คือลิฟต์นั่นเอง电梯坏了คือบอกเหตุแล้วก็บอกผลแล้วก็ถามเหตุผลว่าทำไมแล้วก็บอกว่า是因为เป็นเพราะว่าอะไรนั่นเองค่ะนี่ก็คือคำว่า因为所以นะคะคำที่สอง可是กับคำว่า但是ทั้งสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะแปลว่าแต่ว่าสองคำนี้จะใช้บ่อยมากเลยนะคะจะใช้เป็นแสดงความขัดแย้งนะคะซึ่งไม่สอดคล้องกันโดยที่คำว่า可是และคำว่า但是เนี่ยจะไว้ในส่วนของด้านหลังของประโยคนะคะซึ่งแสดงถึงความขัดแย้งกับประโยคที่อยู่ด้านหน้าค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ我喜欢他我喜欢他可是หรือว่า但是他不喜欢我可是但是他不喜欢我ฉันชอบเขา ฉันรักเขา แต่ว่าเขาไม่ได้รักฉัน ไม่ได้ชอบฉัน นั่นเองค่ะ คำว่า可是และ但是เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะใช้คำไหน แต่ถ้าเกิดว่าใช้คำว่า可是ก็แปลว่าแต่เหมือนกันนะคะ เราสามารถย่อเป็นคำว่า可หรือคำว่า但是เราสามารถสามารถย่อให้เป็นคำว่า但ได้เช่นกันนะคะ但他不喜欢我เราตัดคำว่าชื่อออกได้เช่นกันค่ะ คำที่สามนะคะ虽然虽然แปลว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคำสันธานประเภทเงื่อนไขนะคะ ก็คือจะใช้คู่กับคำว่า但是ถ้ามี虽然ส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่า但是นะคะ ซึ่งแสดงถึงความหักเหของประโยค ก็หมายความว่าประโยคด้านหน้าว่ายังไง ด้านหลังก็จะไม่สอดคล้องกับประโยคด้านหน้า ซึ่งจะมีการขัดแย้งกัน หรือว่าหักเหประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น房子虽然太小，但是很舒服。房子虽然太小，但是很舒服。房子แปลว่าห้องนะคะ虽然แม้ว่า太小เล็กเกินไป เล็กไปหน่อยนะคะ但是แต่ว่า很舒服舒服แปลว่าสบาย เห็นไหมคะว่ามันจะขัดแย้งกันระหว่างด้านหน้าก็คือ แม้ว่าห้องเนี่ยจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าก็อยู่สบายมากเลย ก็คือมันจะไม่ค่อยสอดคล้องกับประโยคด้านหน้ากันนะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ而且而且แปลว่าอีกทั้งยังอะไรด้วยนะคะ เป็นการแสดงถึงดีกรีที่เพิ่มขึ้นจากประโยคส่วนแรก ซึ่งหมายถึงว่าประโยคส่วนแรกเป็นยังไง ประโยคส่วนหลังเนี่ยจะเพิ่มดีกรีไปในทางทิศเดียวกันกับประโยคแรกนะคะ อย่างเช่น他不但会说汉语，而且会说日语。他不但会说汉语，而且会说日语。เขาไม่เพียงแต่พูดภาษาจีนได้นะ แต่ก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย 不但ไม่เพียงแต่อะไร 而且และทั้งยังอะไรด้วยนะคะ อีกทั้งยังอะไรด้วย ก็คือไม่เพียงแต่พูดภาษาจีนได้ นี่นะคะก็จะใช้กับคำว่าปูต้าน ส่วนใหญ่ใช้กับคำว่าปูต้าน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเอ๋อเฉียนะคะ ไว้ไปต้นประโยคที่สองนะคะ ปูต้านจุดๆๆเอ๋อเฉียจุดๆนะคะ ไม่เพียงอะไรแล้วก็ยังทำอะไรได้ด้วย หมายถึงว่าทำได้ทั้งสองอย่างก็คือเพิ่มดีกรีว่าไม่เพียงแต่พูดภาษาจีนได้ แล้วก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย ก็คือเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปคำที่ห้านะคะ如果如果แปลว่าถ้าหากนะคะ คำนี้ใช้เมื่อสมมุตินะคะ สมมุติอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าหากนะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ洗手间在一楼东边如果有客人要去你带他们去洗手间在一楼东边如果有客人要去你带他们去洗手间แปลว่าห้องน้ำ在一楼东边一楼ก็คืออยู่ชั้นที่หนึ่งตรง边ทิศตะวันออกนะคะ ห้องน้ำอยู่ชั้นหนึ่งทางทิศตะวันออก如果ถ้าหากนะคะ ถ้าหาก有客人客人ก็คือลูกค้า ถ้าหากว่ามีลูกค้าเนี่ย要去จะไป你带他们去คุณก็จะคุณก็พาเขาไปนะ อันนี้ก็คือสมมุตินะคะว่าถ้ามีลูกค้าที่อยากจะเข้าไป คุณก็พาเขาไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาถ้าไม่มีลูกค้าจะไปก็คือ อันนี้ก็เป็นข้อความสมมุตินะคะ ต่อไปนะคะ一边一边แปลว่าทำอะไรด้วยแล้วก็ทำอะไรไปด้วย มันมักจะหมายถึงการทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะ โครงสร้างง่าย ๆ เลยค่ะ ก็คือประธานแล้วก็一边ทำอะไร แล้วก็ตามด้วย一边แล้วก็ทำอะไรก็เป็นคำกริยานะคะ อย่างเช่น你不要一边上网一边看电视好吗你不要一边上网一边看电视好吗不要แปลว่าอย่า一边上网上网แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณอย่าเล่นอินเทอร์เน็ตไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยนะคะ看电视看电视แปลว่าดูทีวี好吗好吗ในที่นี้คือเป็นการถามแบบแสดงความคิดเห็นนะคะว่าโอเคไหมได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้คำว่า好吗เห็นไหมคะ ในประโยคนี้จะมีคำกริยาสองคำก็คือคำว่า上网เล่นอินเทอร์เน็ต และอีกคำหนึ่งคำว่า看电视ดูทีวี เพราะว่าเขาทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ก็คือ一边上网一边看电视ต่อไปนะคะคำที่เจ็ด然后然后แปลว่าหลังจากนั้น然后ก็คือเข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับการบอกว่าทำอะไรแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรต่อ ก็มักจะใช้กับคำว่า先先แปลว่าก่อน ก็คือการบอกว่าทำอะไรก่อน แล้วก็ทำอะไรทีหลังนะคะ เป็นการบอกลำดับขั้นตอนนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ我们先坐公共汽车我们先坐公共汽车然后换地铁然后换地铁อันนี้บอกว่าพวกเรา先先แปลว่าทำอะไรก่อน坐公共汽车นั่งรถเมล์ก่อนนะคะ然后หลังจากนั้น换地铁ก็คือหลังจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนไปนั่งรถไฟฟ้านะคะ地铁แปลว่าไฟฟ้า换แปลว่าเปลี่ยน ก็คือนั่งอันนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ คือบอกว่าหน้าทำอะไรก่อน ก็คือก่อนที่เราจะไปนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็คือทำอะไรก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็先จุดๆ然后จุดๆๆนะคะ สำหรับคำสันธานภาษาจีนทั้งเจ็ดคำเป็นคำที่ใช้บ่อยมากนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถาม หรือว่าสงสัยว่าประโยคแต่ละประโยคเนี่ยใช้ยังไง ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ 再见。